สบายดีพี่น้องป้องป่ายสุขุทุกคน
สวัสดีพี่น้อง
วันนี้มากิน
เมียงข้าวปุ้น
อืมเมียงปุ่นหรือว่าพันกับปุ่นพี่น้องนี่
อืม
ปลาตัวบักใหญ่เนี่ยไปตลาดมามัน
นี่แกะน้ำมันออกไป เป็นขวบไปเลย
มาย่างเองพี่น้องมาปิ้งเอง แล้วก็มีผัก สลัด
เจยบุกี้ไปเจย
อืมพี่น้องมา มาพี่น้องป้องป่ายมาบ้านนี่
มามาลงมือกันพี่น้อง
กันบ่เออ
นี่กินกับครอบครัวพี่น้องครบทีม ยังขาดอยู่สามคน
ไอ้
คนหนึ่งไป
อืมอืม
ไม่ใช่กันนะ
ไปโรงเรียนยังบ่มา อีกคนหนึ่งอยู่ตารางบ่ขึ้นมา
ผู้อยู่เทิงกิน
อีกคนหนึ่งอยู่
มา
เอง
อยู่ทุ่งนาอีกคนหนึ่ง
เด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
กินพันกับปุ่นเด้อ
นี่
กับปลาเผาพี่น้องเอ้ย เฮาไปตลาดมาเฮาก็เลย ถือมาเห็ดสุโพกิน
อืม
สู่ร้านร้านกิน
นี่น้องกระปุ่น ซื้อมาสองโลนี่
ต้มแห้งบ่พอ
ยังมี
บ่แห้ง
อืม แล้วก็น้ำ
เฮ็ดเอง
<laughs> น้ำพี่เอง
น้ำมัน
จะแหลกเนาะพักเลยกินให้พี่น้องเบิ่งเลย
ผักสลัด อืม
ผักใบน้อยเนาะผักสลัดยำนี่ นี่ใบน้อยพี่น้อง
อืม บ่คือยำแหลม
อืมนี่แหละ
หยิบบวงเลยนะคะ
ปลาตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเลย
นี่ นี่เนาะ
บวงข้างใน
อืมไปโฮมอยู่ที่เบิดบวงจ้ะ
อ้ายหอน หอนปลา
สดสดร้อนๆ
อยากมันมันอันมันคือดินหน่อยมันก็เลยอันแบบ จางอยากอยากอันยังก็อยากบกเข็มข้นไปเลย
อืม
อยากใช้
อืมอยากใส่
เป็นไดพ่อใหญ่เฮ็ดบ่
บ่เผ็ด
อืม
กินยากเนี่ยพี่น้อง
อืม
สุดท้ายก็หายมันดอก อย่ามันยากกัน
ยากกันเนาะเอาเอาร่วมกันเนาะกระดูกพวกนี้
ไหว มือบับมือบับแล้วแหละ
พวกกลางพวกนี้มัน ใบน้อยน้องห่อไปได้ ไม่เห็นอะไรกิน
ใส่บวงโทษโลด
<laughs> ต้องเอาอันถ้วยมาใบหนึ่ง
สวยไปสวยมัน
<laughs> แต่มัน
จาน
พี่น้องน้ำ ใส่สูตรใหม่พี่น้องบัดนี้ ห่อห่อไปได้
ตักน้ำใส่
เอาแบบนี้เลยพี่น้องปุ่นใส่ แล้วก็พักใส่แล้ว
นี่ได้มันก็อยู่รวมไม่ได้พอ
เอาตามใจชอบ
สดเลยบัด
อืมนี่แบบซี่พี่น้องบัด
พ่อใหญ่แบบว่าสมเนาะบ่ฮู้ว่าพ่อใหญ่บ่มักกินสม
แล้วก็อันนี้
ผสมกระแซบอยู่
ปุ่นใส่ นี่ก็ เนื้อปลาใส่แบบนี้ อืมแซ่บเลย ปลาหวาน
ปลาสดๆเลย
ดิน
อืม ราดน้ำจิ้ม
อืม
บ่แม่นซีฟู้ดน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มยังสปิด
น้ำจิ้มแบบอืมใส่ถั่วถั่วลิสง
น้ำ
ตัว น้ำจิ้มถั่วลิสงออกหวานๆสม
ถั่วดินเนาะอืมอืมออกหวาน
สดเอาพี่น้องบ้าน
มันมันใบใบบ่ใหญ่เนาะ
อืม
ผักสลัดใบน้อยอันนี้
นั่นแหละ
แต่ละห้านน่ะก็น้อยเบิดบ่
อืม
อืม ลูกค้านเลยเนาะ
อืม
มาจากตลาดครับ
เอาเนี่ยแต่เก่าย่ำพ้นเสียนะเนาะ
ทำกินเลยพี่น้อง
อืม
ได้ปลานิ่นมาสองโล
มันบ่งามคือยามหนาวได
เนาะ
โลหนึ่งอะ
แม่นอยู่
ร้อยแปดสิบบาทโลนึง
ยามแหลงบ่อยนั่น
เพิ่นพักก็ ย่างละยี่สิบบาท ถ้าเป็นเงินบาทเนาะพี่น้อง
แบบจริงค่ะ แซ่บหน่อยเป็นไรคน
อยากกินข้าวก็ได้กินกินกับข้าวไปนั่นพี่น้องเพราะว่ามันตอนเพลเนี่ย
อืม
มัน
อ่ะยาแล้วบอก
เอออยากที่เขาหักยา
อืม
พอถามเรายาแล้ว
คนอยากกินน้อย
คนเหนียวน้ำพี่น้อง บ่
พอมากินข้าวปุ้นบอก
บ่ได้เฮ็ดแก้วบ่
อืม ได้เฮ็ดแจ่ว
นี่ครับแก้วแบบ กำน้ำ สูตรเก่าฮะใบมันน้อยครับ
แจ่วเฮาเบิดบ่
เพราะฉะนั้นยามนี้ใบน้อยเนี่ย
เฮาบ่ได้เฮ็ดแจ่วเลยเนาะเมื่อเช้านี่
เฮ็ดแนว
อืมปลากับมันมัน เขาบดมันก็บดอันนั้นไปแล้วมันจะหลุมโหนอน นอนกลนอืม
ร้อนเอาบ่
สูตรบ่ได้สูตรห่อ
อืม
สูตรสดเนาะพี่น้องสูตรสด
ตัว ตอนเลือกนะคือว่าใบใหญ่เนาะ โอ้ยอย่างคือ
ยาม ฝนบ่งามคือยัง
ห้างทางออกเด้อ
หนาวบ่
ใหญ่ตัวกำละนะสองพันนะ
กำละสองพัน
อืมเอาเราว่าสิลดให้
ผัดซื้อแล้วล่ะ
ใหญ่กว่านี้อยู่
ยามแล้งนะ ยามแล้งนะที่เรียกว่าไงเนาะ
เพราะพ่อใหญ่ปลูกนะ ใบหนึ่งโหได้หาเถื่อ
เดินพักนี้จะใช้สปินปูไปเนาะ
เดี๋ยวอันนี้ก่อน วิดพ้นก่อนพี่น้อง เดี๋ยววิดพ้นจะเปลี่ยนสิปลูก
ถ้าปลูกยามพ้นนี่เราต้อง มุงบ่
ต้อง ต้องดูอันนั้นมัน
ต้องพาเสื้อผ้าในมุงบ่
อืม
<coughs> ต้องลงทุนหลายตรงนี้
ผ้าสแลนเนาะ
อืมน้ำตก
อืม สดบ่นี่ ใส่ผักรวมกันหลายๆแล้วก็สดบ่พี่น้อง
เต็มปาก <laughs> เต็มปาก
อื้อหือ ปลาตัวใหญ่ๆเนาะ
อืม
อีกสี่คน ผู้เฒ่าเพิ่นบ่ค่อยมักปานใดพี่น้องปลาปลานิลนี่
เป็นคลัม
<laughs>
พญาเพิ่น
เป็นประจง
เกามวนโลกเกามวน
หึ
ได้เก่า
โลกเกามวน
เก่าม่วนวะ
เก้าอย่า
เอิ้นปลาดุกมันติ
ดง
อีแม่ก็เป็น
กินแล้ว
มันก็เป็นประดง
ผู้เฒ่าเพิ่นกินแล้วคันพี่น้องปลานี่ กินแต่วัยรุ่น
เอ้ย
เป็นบางคนเนาะ
อืม
อืม สีเลย สดไปสีเลยพี่น้องเลย <coughs> คำบัวๆแล้ว อืม อืมแซ่บเลยเด้อ
อืมก็แซ่บเข้าไปอีกแบบบ่
อืม อืม ผักพวกน้อย ผักนี่มันต้องคุยกับลาบ มันต้นมันต้นน้อยเลย อืมไปเฮ็ดแบบนี้
แมลงกระลับใส่ปลา <laughs>
อืม มันต้องเฮ็ดแบบสิมันสูตรใหม่
อืม
อืม
ใช่แบบสิ
อืม ครับพี่น้องเอ้ย ครับครับ
นานๆกินทีหนึ่งก็คืออยากมัน ไปตลาดทุกซองนะ อืม
บอกเป็นไอ้
ครับ
ไม่ เป้บ่
เป๊ะใส่
นี่เด้
แมว
อือหือ
แมวสุเป๊ะ
มันอันนั้นเด้
ข้าวปุ้นเนาะสดๆ
พามันคือบ่พับจ้ะ
มันอย่างนะมันเป็นกันยังไง
โลละยี่สิบบาทข้าวปุ้น
โลเลยบ่
อืมซื้อมาสองโลเลยพี่น้อง
ผมผมผม
<coughs> ขาดบ่ได้ บ่แม่นห่อเลยพี่น้องสด
แต่บอกใบหน่อย
สดข้าวปุ้นมาเนี่ย
ตอนอาปินอยู่กรุงเทพนะคุณยายปลูกนะ พูดไง
ทำแรกมันก็งามอยู่
อืม
แบบเลี้ยงกระต่ายเนาะตอนน่ะ
มาปลูกคนเอาเนาะงามเนาะ
เจอเจอคนจะกินยังน้อยกินรสปลาผม
จงเอาไว้ในครึ่งนึง
มาบ่เจ้ย เจ้ย เงินรายที่ห้าจ้ะ
ใส่ใส่แต่หมดเราก็ได้ยินแล้ว
เจ้ยเอ้ย เจ้ย เจ้ย เบิดได้หามเหมย
ไม่ใช่ ฉันกินกับปุ่นก็ได้
มาถ่ายท้ายทำมาท้อง
คนพวกนี้ต้องกินแบบนี้ กินของเหลือ
โอ้เมื่อคืนนี้เด็กเลยตื่นมายังได้ยินเสียงอยู่ประมาณ
อืม
ที่เดือนที่สองวันนอน หมู่บาเฟ่
หาแนวกินกินบ่ work กะแนวกินบ่ work กะใส่สาดพอไป พอเป็นเวร
ขำจังหน่อยคุณเรา
อืม
ตอนนั้น
คอยเข้ามาคนเราเราขึ้นมากินดีกว่า
ตอนหมูกินบ่กิน
แซ่บเรื่องกินแบบนี้ คักเลย
ขึ้นเขาไปต้องเวลาบ่
อืม
แล้วก็เบิดเพือกหนึ่งแล้วเนี่ย
อืม ผักพี่น้องเอ้ย
อืมอ่าตัวโอเคเลย โอเคพี่น้องเลย พอกันไหมพี่น้องคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ อ่าพอสำเนียงก่อนพี่น้อง อ่า เพชรกินเข้าไปแล้วเพชรพี่น้องเลย
อืมปวดมัน
ฝากติดตามด้วยพี่น้องเลยเขามาชมใหม่ก็กดติดตามให้มาเราสปินนะ
เป็นไรเป็นไงยาเลย
กินตำหูหัวจานค่ะ
สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สบายดี